สวัสดีครับ วันนี้ Autofreestyle จะพาทุกท่านมาพบกับ Honda CR-V นะครับ คันนี้จะเป็น e:HEV ก็คือเป็นไฮบริด เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า ก็จัดว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เนื่องจากความประหยัดความสะดวกสบาย จุดเด่นที่สัมผัสได้นะครับ ก็คือการขึ้นลงของเขาเนี่ยถูกออกแบบให้ขึ้นลงได้ง่ายมากนะครับ เวลาเราจะขึ้นหรือลงรถเนี่ยเราสามารถที่จะก้าวเข้าไปได้ง่ายๆ การขับทัศนวิสัยความสะดวกสบายภายใน ผมจัดว่าเยี่ยม ล้านสี่กับอัตราการสิ้นเปลืองที่ ยี่สิบ กว่าโลลิตรนะครับ ผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดกันนะครับ ขับแล้วเป็นยังไงวิ่งเป็นยังไง ตามไปดูด้วยกันครับนะครับ เรามาดู feeling ในการขับของ Honda CR-V e:HEV กันนะครับ เดี๋ยวขอเบาวิทยุหน่อย แหมเพลงกำลังเพราะเชียว คือจากการที่ผมเอามาใช้นะครับ วิ่งทางยาวๆ จากกรุงเทพไปสวนผึ้งนะครับ ไปขึ้นเขาไปอะไรก็อะไรก็แล้วแต่เนี่ย วิ่งไปและกลับเนี่ยใช้ระยะทางประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลเมตร ผมใช้น้ำมันเชื้อเพลิงไปครึ่งถังนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยรถคันนี้วิ่งมา สองหมื่น กว่ากิโลเมตร ผมไม่แน่ใจว่าการดูแลรักษาก็ ก็น่าจะได้มาตรฐานนั่นแหละ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งการขับของผมไม่ ไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องประหยัดขนาดไหน เราจะต้องรักษาตัวเลขอะไร ก็คือขับใช้งานธรรมดา มีเร่งแซง มีอะไรก็แล้วแต่ แต่ของ Honda CR-V คันนี้เนี่ย จุดเด่นก็คือเรื่องของความความนุ่มนวล ของคันเร่งของเครื่องยนต์นะครับ ของการตัดต่อกำลัง เรื่องนี้คือผมอยู่ในโหมดของ Econ โหมดประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ก็ในการวิ่งไปมานะครับ วันนี้ จะเป็นเราเราจะพาคุณไปลองขับอยู่ในเมืองนะครับ สภาพการจราจรก็ติดบ้างโล่งบ้าง คล่องตัวบ้าง อึดอัดบ้าง นะฮะ ซึ่ง ผมเชื่อว่า Honda CR-V ก็ก็น่าจะไปได้ด้วยดี คำว่าไปได้ด้วยดีคือหมายถึงว่าความคล่องตัวการความแม่นยำของพวงมาลัยอะไรพวกนี้ผมผมไว้ใจได้อยู่แล้ว ผมเชื่อว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ระบบปรับอากาศซึ่ง เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำจริงๆ ผมบอกได้เลยเย็นฉ่ำ มีจุดอ่า ว่าแล้วก็ขอพูดถึงจุดอ่อนหน่อยละกัน จุดอ่อนของ Honda CR-V e:HEV คันนี้นะครับ ที่ผมรู้สึกได้ชัดเจนที่สุดคือเรื่องของ ช่วงล่าง ช่วงล่างเนี่ย ไม่ใช่กระด้างไปหรืออะไรแต่นิ่มในความรู้สึกของผมนะ ถ้าคุณขับอยู่ในเมืองโอเคมันก็สบาย จึ๊กตักจึ๊กตักสบายสบายแต่เวลาขับ ที่ความเร็วเดินทาง รถมันจะค่อนข้าง เกินนิดนึงคำว่าเกินคือเวลาเราเลี้ยวโค้ง มันจะรถมันจะเอ็นหรือย้วยยะ มันไม่แม่นไม่คมในการเข้าโค้งนะครับ เวลาเข้าไปแล้วมันก็ รถมันก็จะย้วยออกไปหน่อยหนึ่งหรือเวลาเจอทางที่มันขรุขระ บนถนนหลวงหรืออะไรพวกนี้ รถมันก็จะออกอาการ เยอะไปนิดหนึ่ง นี่คือจุด จุดอ่อนจุดเดียวที่รู้สึกได้นะครับของ Honda CR-V คันนี้ ส่วนเรื่องอื่นๆผมผมคิดว่าก็โอเค นะครับ แล้วก็ เชื่อว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็คงจะมีการปรับปรุง คิดว่า โฉม ถัดไปหรือ Minor Change ถัดไปอาจจะมีการปรับปรุงที่ดีขึ้นนะครับ อ่ะมาดูเรื่องของ ระยะภายในห้องโดยสาร การตกแต่งของห้องโดยสารเนี่ย ที่ประตูเราก็จะได้ลายไม้เป็นคิ้วลายไม้นะครับเป็นโอ๊กดำ ชิ้นส่วนอื่นๆก็จะเป็นโครเมียม เงานะครับจะเป็นชุด แอร์ชุด พวงมาลัยก็มีเส้นโครเมียมเงานะครับที่คอนโซลเกียร์ก็จะเป็นเส้นโครเมียมเงา ก็สร้างความหรูหราอลังการงานสร้างได้ดี นะครับทำให้เรารู้สึกว่ารถมีความภูมิฐานตัวคอนโซลหน้าตัวนี้ก็จะเป็น soft touch นะครับ เป็นนุ่มนุ่มๆหน่อย แต่ว่าก็จะมีซ้อนพลาสติกที่เป็นแข็งๆอยู่ สองสาม ชิ้นก็ไม่เป็นไร จอมอนิเตอร์ข้างหน้า ผมว่าก็พอเหมาะพอควรแล้วใหญ่กว่านี้ก็จะเริ่มเริ่มบังสายตาแล้ว ก็ใช้งานได้ปกติ อันนี้ผมใช้ ยู เอส บี เสียบ เพื่อฟังเพลง เครื่อง ระดับเสียงที่ออกมาผมปรับไว้ที่ศูนย์กลางทั้งหมดนะฮะ ไม่ไม่มีจะเป็นเบสจะเป็น แหลมจะเป็นกลางผมอยู่ตรงกลาง เสียงที่ออกมาผมว่าดีมากนะครับ ใช้ใช้ได้ดีมาก ลองฟังดู
ดวงใจคงอาดุล พระสูญสิ้นความ
เรื่องอุปกรณ์การใช้งานเนี่ย ผมว่า Honda เขาก็เชี่ยวชาญ แล้วก็ เอ็กซ์เพิร์ท พอสมควรเรื่องการจัดวางตำแหน่ง เรื่องการเล่นสีสัน เรื่องอะไรต่ออะไร ผมว่าโอเคแล้ว ถึงเวลาเราลองไปขับกันนะฮะ ลองดูนะครับว่า มันจะคล่องตัวหรือมันจะอึดอัดหรือมันจะยังไงกัน อีกเรื่องหนึ่งนะนึกขึ้นมาได้ ของการ ออกแบบนะครับ ซึ่ง Honda ผมเชื่อว่าเขาคิดมาเยอะมากพอสมควร เนื่องจาก CR-V เป็นรถที่สำหรับครอบครัวนะครับ เป็นหลัก นะครับ เป็นรถที่ใช้งานครอบครัว เขาออกแบบให้ประตูทั้งสี่บานเนี่ย เปิดได้เกือบจะ เก้าสิบ องศา โดยเฉพาะประตูหลัง ทำให้การขึ้นลงเนี่ยสะดวกมาก สะดวกมากเลย เปิดซ้ายและขวาเนี่ยแทบจะเป็นช่องเลย ตรงๆเลย นั่นหมายถึงว่า หนึ่ง คุณขึ้นลงก็ง่าย นะครับ ผู้สูงอายุอะไรก็แล้วแต่จะขึ้นลงเปิดประตูไปกล้า เดินขึ้นมาก้าวขึ้นมาง่ายๆสบายๆ สอง ถ้าสมมุติว่าเราต้องต้องขนของหรือขนสัมภาระ นะครับ นอกจากด้านท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องวางในแนว เบาะหลัง เราสามารถที่จะ วางเข้ามาได้ หรือหยิบเข้ามาได้ง่ายๆ สมัยก่อนพ่อก็จะบอกว่าแหมมีรถ ซื้อทีวีต้องขนกลับบ้านนะทีวีเดี๋ยวนี้เป็นแผ่นๆนะเสียบเข้ามาสบายๆ หรือกล่องใหญ่ๆอะไรก็แล้วแต่ ผ่านเข้ามาได้เลยง่ายๆ นี่นี่ผมว่าเป็น เป็นการออกแบบที่ลงตัวใช้งานได้ง่าย เขาเรียกเหมาะสมกับการใช้งานกับประเภทของรถจริงๆ นอกจากนั้นแล้วก็คือเรื่องของการก้าวขึ้นลงรถ เป็นการเข้าและออกที่ง่ายมากนะครับ นะไม่ต้องแบบก้าวนู่นก้าวนี่หรือต้องอะไรเลย ง่ายมากง่ายจริงๆ อันนี้ อันนี้บอกว่าน่ารักมากนะครับ
พี่จะยืนยัน ขอรักมันเพียงน้อง ว้าว ว้าว รักแล้วรอหน่อย